แล้วช่วงเนี้ยมือสองเห็นประมาณสองกว่า
สองสองสี่
สองสี่สองสามไม่
ใช่ไม่ไม่ไม่โดดไม่โดดเกินสองสี่อ่ะใช่
เออ ราคามันดีมากไงพี่ก็เลยแบบอยากจะให้เป็นแนวทางว่าสำหรับใครที่กำลังมองมองอย่างอ่ะอย่างคนที่ขี่ซีซีน้อยกว่านี้อยากจะอัพมาเป็น Z เก้า ตัวเนี้ย เอส อี อะไรอย่างเงี้ยเมฆแนะนำหน่อยว่าน่าเล่นไหมมีปัญหาอะไรไหมข้อดีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยครับเมฆ
ถามว่ามันน่าเล่นไหมเหรอ
เป็นไงมีปัญหาอะไรไหมขี่คันนี้มา
ปัญหาหลักๆก็มี
อย่างเด็ดเลยว่ะ เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องพี่เอาเรื่อง
ถ้ารอบสูงอะเนาะ
ใช่ครับ
โหกลิ่นน้ำมันแบบตีขึ้นมาเลยอะ
Don't forget about me and all the things I could give to you, baby. But I guess you can't see making new memories with me. Oh, yeah, I'll be okay. I'll be okay. I'll be okay. Oh, yeah, I'm good either way. I'm good either way. What happened to forever? Now we're not together. I know it's time you probably need a break to see if you were down, whatever. That and together. But baby, know that I'm good either way. What happened to forever? You know. You know. You know. What happened to forever?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mike Mike นะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับ Kawasaki Z เก้าร้อย ครับผมตัว เอส อี รุ่นนี้นี่สมัยปี สองพันสิบแปด นี่ดังมากครับรุ่นนี้ผมเนี่ยเคยใช้มาแล้วรุ่นนี้ผมเคยขี่มาก่อนสีนี้เลยผมเห็นแล้วผมยังคิดถึงเลยโหคันนี้แต่งทรงเดียวกับที่ผมเคยแต่งเลยนะแต่ว่าผมชอบแบบล้อทองทองหน่อยแต่คันนี้ยังใช้เป็นล้อแดงอยู่แต่ว่าทรงเนี่ยจะต่ำๆประมาณนี้แหละ ผมชอบมากเลยเดี๋ยววันนี้มาคุยกับเจ้าของรถดีกว่าว่า feel การขับขี่คันนี้เป็นยังไงเพราะว่าน้องคนนี้นี่เขาอัพมาจากตัวห้าร้อยนะครับเคยเห็นเขาขี่ ซี บี อาร์ ห้าร้อยนะเมฆนะโอเคเมฆมาเลยดีกว่ามาคุยกันหน่อยน้องเมฆครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเมฆโอ้โหเจ้าของ Kawasaki Z เก้าร้อย คันนี้เมฆขี่มานานแค่ไหนแล้วคันนี้
ก็ปีปีนิดๆแล้วพี่
ปีกว่าแล้วเนาะเพราะว่าตอนนั้นเมฆใช้
ใช่ปีนี้
ซี บี อาร์ ห้าร้อย
ใช่ครับ
นานตอนพี่พี่เคยขี่ Z เก้าร้อย นี่เมฆเคยเห็นไหม
ตอนนั้นผมไม่ทันพี่
ตอนที่ ไม่ทันเนาะ
ผมเห็นพี่ตอนขี่ แซด เอ็กซ์ สิบ
อ๋อใช่ใช่แต่พี่เห็นแล้วพี่โคตรคิดถึงเลย
ใช่
แล้วแบบ จัดคาร์บอนอย่างเงี้ยพี่ชอบคาร์บอนแล้วก็ทรงหมอบๆแบบนี้แหละทรงแบบนี้แหละตอนนั้นพี่ใส่แฮนด์ Z สามร้อย อันนี้เมฆใส่แฮนด์อะไร
อันนี้เป็นแฮนด์แต่งอะพี่แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นของอะไรเพราะว่าตอนที่ผมได้รถมาเขาก็มีแฮนด์มาให้แล้ว
อ๋อ อ๋อเมฆ
ใช่
ซื้อต่อเข้ามา
ใช่ใช่ใช่
ครับ ขี่ทุกวันเลย
ปีนี้ ไม่ทุกวันพี่ก็นานๆนานๆครั้งอ่ะใช่ถ้ามีเวลาว่างก็ออกมาขับหน่อยใช่
อ๋อ อ๋อพี่คิดว่าเอามาใช้งานทุกวันแล้วเป็นไงจาก
ไม่ไม่
ตอนนั้นขี่ ซี บี อาร์ เนี่ยมันทรง touring sport sport touring
ซี บี อาร์ มันเป็น sport naked
อ๋อ sport naked
ครับ
อ๋อไม่ตัวตัว F
ตัวตัวตัว R ซี บี อาร์
อ๋อ ซี บี อาร์
ใช่ใช่
เขาเรียก sport naked เหรอ
ใช่ครับเป็น sport naked คล้ายกับ หกห้าศูนย์
อ๋อ
เอฟ
อ๋อ
ใช่
เอาพี่พี่เรียกมาผิดมาตลอดเลยว่าเป็น sport touring ไม่ใช่
เป็น naked พี่
อ๋อครับแต่ตอนนั้นมันก็ไม่ได้หมอบเท่าไหร่นะ
sport naked ใช่
หรือว่ายังไง
มันก็ไม่หมอบแต่ว่าผมไปจัดทรงหมอบ
อ๋อ
ก่อนที่อยากอยากเท่นะสปอร์ตผมก็ไม่ได้จะเอา
เออ
Z เก้าหรอกแต่ว่าตอนแรกผมไปดู
เออ
Z หกไว้ ผมเป็นของรุ่นพี่คนหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าผมติดปัญหาเรื่องครอบครัวนิดนึง
อ๋อ ครับ
มันก็เลยไม่ผ่าน
อืม
ก็เลยเลยมองตอนแรกผมก็ไม่ได้มองนะผมก็เลื่อนเฟซผ่านปุ๊บเจอคันนี้ปุ๊บผมก็ไปร้านเลยวันเดียวเลยไม่ได้มองร้านอื่นไม่ได้มองตัวไหนตัวอื่นเลยเห็นปุ๊บแบบผมใช่อ่ะ
เหรอ จัดเลย เป็นไงมีปัญหาอะไรไหมขี่คันนี้มา
ปัญหาหลักๆก็มีแค่เสียงวาล์ว วาล์วมันชอบดังไงแต๊ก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 เป็นเป็นน่าจะเป็นทุกตัวนะที่ผมได้ยินมานะ
อ๋อ อ๋อ หมายถึงว่าเป็นเป็นทุกคันของรุ่นนี้
ใช่ใช่ใช่เป็นทุกคันเป็นทุกคัน
ของรุ่นนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าปัญหานี่ก็ อันนี้เจอกันทุกคันเลย
ถ้า มันปัญหานี้มันจะอยู่ ขับได้ประมาณเกือบสามหมื่นโลถึงจะถึงจะถึงจะชัด
อ๋อถึงจะดังชัด
ใช่ใช่แต่ว่ามันจะมีเริ่มตั้งแต่สองหมื่นสองหมื่นห้า
เริ่มมาแล้ว
ที่รู้สึกนะ
ครับเริ่มมาแล้ว
ใช่ เริ่มมาแล้วตอนนี้ก็ดังแล้ว
อืม แล้วหนีเราแก้ไงได้บ้างเมฆ
ก็ตั้งวาล์วใหม่แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นที่ตัวดัน
ตั้งวาล์วใหม่
เป็นตัวโซ่ราวลิ้นมันหย่อน
อ๋อก็ไปตั้งใหม่ไปเปลี่ยน
ใช่หรือบางทีมันก็เกี่ยวกับตัวดันโซ่ราวลิ้นเห็นเขาพูดนะ
อ๋อ เออเออเออช่างเขาพูดใช่ไหมอืมก็แก้ได้อยู่ปัญหาพอแก้ได้อยู่
ครับที่ผมเคยถามมาใช่ครับ มันแก้ได้พี่
อืม
ใช่ก็ไม่ได้อะไรมาก
แล้ว ครับแล้วมีอะไรอีกไหมเมฆ
ปัญหาใช่ไหม
เออเผื่อแบบอันนี้เราพูดถึงว่าพี่เห็นว่ามันมีมือสองเยอะอะสมมุติว่าใครที่กำลังมองอยู่อย่างเงี้ยอยากจะได้ Z เก้าร้อย อันนี้ปีสองพันสิบแปดไหมเมฆ
ใช่ครับสิบแปด
เนาะตัว เอส อี ตัวแรกเลยที่
ใช่ใช่
พี่จำได้เพราะพี่เคยขี่อยู่พี่เคยใช้ แล้วช่วงเนี้ยมือสองเห็นประมาณสองกว่า
สองสองสี่
สองสี่สองสามไม่
ใช่ไม่ไม่ไม่โดดไม่โดดเกินสองสี่อ่ะใช่
เออ ราคามันดีมากไงพี่ก็เลยแบบอยากจะให้เป็นแนวทางว่าสำหรับใครที่กำลังมองมองอย่างอ่ะอย่างคนที่ขี่ซีซีน้อยกว่านี้อยากจะอัพมาเป็น Z เก้า ตัวเนี้ย เอส อี อะไรอย่างเงี้ยเมฆแนะนำหน่อยว่าน่าเล่นไหมมีปัญหาอะไรไหมข้อดีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยครับเมฆ
ถามว่ามันน่าเล่นไหมเหรอ มันก็ราคามันไม่ได้สูง
เออ
สูงเกินที่แบบว่าเราจะจับจับแต่ต้องไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยมันก็ราคาก็โอเคอ่ะกลาง
เออถ้า Z ครับถ้าเป็น Z พันนี่มันก็ไปโดดไปอีกหน่อยเนาะใช่ไหม
ๆใช่มันก็นิดนึงพี่ไม่เยอะใช่แต่ด้วย
เนาะอ๋อ
แล้วแต่คนชอบรูปรูปทรงมากกว่า
เออกับ
ใช่แต่ผมชอบแบบทรงที่มันเป็นหน้าแบบไม่ได้แบนเกินหรืออะไรไงถ้าถ้าถ้าแซดพันมันจะแบบแบนๆไง
อ๋อ เออเออ หน้าเอเลี่ยนหน่อยแต่อันนี้แบบยังน่าจะดูอวบๆ
ใช่ใช่ อวบๆใช่ครับ
เออเออเออแต่มันก็ขึ้นอยู่กับ
อืมก็เลยเลือกเป็นแซดเก้า
budget นะขึ้นอยู่กับงบถ้าใครไปถึง Z พันก็แล้วแต่นั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าใครอยาก
ใช่ ใช่ใช่ครับก็มา
safe safe อันเนี้ย
แซดเก้า
Z เก้า แนะนำ
ก็แนะนำครับผม
เพราะว่า
ขับง่ายพี่
ขับง่ายเบาะมันต่ำ
มันขับสนุก
เออ
ใช่มันขับสนุกขับง่าย
เพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่เขาสร้างมาเนี่ยเหมือนสร้างมาเพื่อคนเอเชียที่พี่ดูรีวิวเมื่อก่อนนะ Z เก้า ตัวเนี้ยที่มันมาแทน Z แปด อ่ะ
อ่ะฮะ
ก็คือตัวเนี้ยมันมาแทน Z แปด เลย พอ Z แปด เลิกเลิกผลิตเนี่ยเขาก็มาผลิต Z เก้า ตัวนี้แหละ แล้วทำเบาะต่ำอะไรเงี้ยถ้า
อืม
Z แปด เบาะสูงกว่านี้นะ
ใช่หนักกว่านี้ด้วย
หนักกว่านี้เบาะสูงกว่านี้อันนี้ทำมาเบา เบาะต่ำทำให้ขี่ง่าย
ใช่ครับ
นะแล้วเรื่องการประหยัดน้ำมันอะไรเงี้ยเมฆเป็นไงบ้างขี่เติมน้ำมันบ่อยไหม
ถ้าเราไม่ได้ขับเร็วมากมันก็ได้นะพี่แต่อย่างว่าอะไรสี่สูบมันก็ต้องกินเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
นะ
มันอยู่ที่เราอยู่ที่มือเราอะว่าเราเปิดขนาดไหนถ้าเปิดมันก็กินเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเรา
อ๋อ เออ
ขับเรื่อยๆมันก็
ได้อยู่
ก็ก็ได้อยู่อะพี่มันก็ไม่ได้ถึงิกับ
ช วๆแต่อย่างพี่ขี่ตัวพันนี่กินชิบหายไปป่วงเลยนะ
อันนั้นมากใช่
<laughs> จริง
<laughs>
อย่างอย่างพี่ขี่ แซด เอ็กซ์ สิบ เนี่ย ไม่ต้องเปิดมากก็กิน เออพอพอมันขึ้นมาเป็นเครื่องใหญ่ตัวพันแล้วเนี่ยมันกินนะเอออันนี้อันนี้บอกเลยว่า
อืม
มันกินกว่ากันไม่ว่าคุณจะเปิดไม่เปิดเงี้ยตัวพันโอ้โหกินเอาเรื่องเลยแหละ
อันนี้ก็ถ้าไปกับบางแสนก็ไปสองร้อยกลับสองร้อย
อ๋อประมาณสี่ร้อย
ใช่ประมาณสี่ร้อย
โอ้ไม่ ประหยัด
อืม
เพราะว่าตอนที่พี่ ขี่ แซด เอ็กซ์ สิบ เนี่ยไปบางแสนนะไปกลับแปดร้อย
โห
เท่าหนึ่งนะ
เท่านึงเลยนะ
เท่าหนึ่งเลยนะบอกก่อนว่า
ใช่ แต่อันนี้อันนี้ไม่ได้ขับเร็วนะคือขับประมาณร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่เพราะว่ามันขับเร็วไม่ได้ทางมันยังไม่ดีใช่ป่ะ
เออ อ๋ อ เออใช่พี่ก็ประมาณนั้นแหละน่าจะประมาณนั้นแหละถือว่า
อืม ไปไปกลับสี่ร้อย
กินกว่ากันเยอะถ้าใครแต่ถ้าใครมีกำลังไปตัวพันก็ไปแล้วแต่แต่
ใช่ มันจบไงพี่ตัวพันใช่ป่ะ
ใช่ แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยอยู่นานชิวๆไม่เหนื่อยเราหมายถึงว่าไม่เหนื่อยเติมน้ำมัน
ใช่
ไม่เหนื่อยในการขับขี่
service
service อะไรอย่างเงี้ยมันขี่ง่ายอะนะ
ใช่ครับ
อืม
ขี่สนุกด้วย
แล้วอะไหล่แต่งยังมีขายเยอะอยู่นะช่วงนี้เนาะรุ่นนี้เนาะ
โอ้ยพี่เยอะมาก
เยอะมากน่าจะเป็นรุ่นที่แบบอะไหล่แต่งเยอะมากอะ
เยอะมาก แต่ก็ไม่เยอะเท่าหกห้าศูนย์นะ
รุ่นนี้ อ๋อ
หกห้าศูนย์น่าจะเยอะกว่า
<laughs> หกกระสุนเยอะกว่านะ
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างพวกเซอร์วง service อะไรเงี้ยแพงไหมคันนี้
service เอ่อก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆสามพันโล
เออ
ก็สองพันสองเพราะว่าตอนนี้น้ำมันน้ำมันเครื่องมันขึ้นใช่ไหมล่ะ
เออ
มันก็จะตกอยู่ที่สองพันสองถ้าถ้าก่อนหน้านั้นมันพันเก้า
ใช้ อ๋อใช้กี่ขวด
ใช้สี่ขวดสามขวดครึ่ง
ใช้สี่อ๋อสามขวดครึ่ง
ใช่ครับ
ใช้เท่าๆกับพวกตัวพันเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอ้ยเห็นว่ามันเป็นเครื่องเดียวกันกับ Z พันนะ
เห็นว่าเหมือนกันครับแต่ว่าเขาเขา
เออ
drop ลงมา
ใช่ใช่เลยแหละไม่
ขับในเมืองอ่ะง่ายพี่ขับในเมืองมันมันก็สนุกขับในเมืองมัน
อืม
แต่จะมุดอ่ะมุดยากนิดนึงเพราะว่าถ้าถ้าเป็นแฮนด์เดิมมันอ่ะมันจะพอดีกับกระจกรถเก๋ง
เออ เออ กระจกเออเออ
แต่แต่ถ้าเราเปลี่ยนแฮนด์ลงมาปุ๊บมันก็จะต่ำลงมานิดนึงก็
เออ
มุดมุดหน่อย
ครับ
ใช่ครับ
เรื่องไปต่อไหมเนี่ยเมฆ
คิดว่า มันต้องมันต้องจบตัวพันอยู่แล้วพี่ใช่แต่ตอนนี้คือตามงบตามตามกำลังตัวเอง
เหรอ ไปก่อนอันนี้ไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ครับ ไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวก็
ขี่ไปเรื่อยๆก่อน
ตัวพันก็น่าจะเป็น อาร์ วัน
อ๋อถ้า
ที่ดูไว้ใช่
อ๋อถ้าถ้ามองไว้นี่จะไปอาวันเลย
ไปอาร์ วัน ใช่
น่าจะจบกว่า
ใช่ครับ
อืมและอันนี้ท่ออะไรอ่ะเมฆ
อันนี้เป็นท่อของ ของเนี่ยของพี่ของไทยนี่แหละครับ
อืม
ใช่
อุ้ยมันดูใหญ่เนาะ มันดูแบบปากมันใหญ่อะ
เสียงมันก็เพราะกว่านิดนึงแต่แต่ไดโวมันก็ลั่นลั่นลั่นหน่อยลั่นลั่นหน่อยใช่มันก็ไม่ต่างกันมากพี่
เนาะเสียงเพราะเลยเนาะ ครับ อืมอืม เออเป็นไทเทเนียม
แต่ด้วยผมผมชอบรูปรูปทรงมันไงเป็นแบบยาวๆหน่อย
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นกระบอกยาวๆหน่อยแล้วมันใหญ่เนาะ
อืม ใช่ใช่ ใช่ครับ
รุ่นนี้นี่เขามีพวก กันลงกันล้มอะไรมาให้นะตัว เอส อี ตัวเนี้ยเนาะ
ใช่ครับ เอสอี จริงๆมันมีชิว
เออ
ชิวเป็นชิวดำของมัน
เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็มันมีกันล้มหน้ากันล้มกลาง
เออ ครับ
แล้วก็มีตูดมด
อ๋อเออตุ่นมดนี่แถมมาให้ด้วย
ใช่ แล้วก็โครงแดงล้อแดง
เออใช่ใช่
ก็ใช่ครับประมาณนี้ครับ
เออรุ่นรุ่นนี้มัน สีมันจะคู่กันมันจะมีอีกสีหนึ่งเป็นสีน้ำเงิน
ใช่ครับสีน้ำเงิน
ว่าพี่จำแม่นเลย <laughs> ว่าว่าพี่เคยเล่นอยู่ศึกษามาว่าแบบเอ้ยมัน มันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงแต่พี่ขี่ไปไม่ถึงหมื่นโลเลยพี่ก็ขายไป แล้วก็ไปซื้อ แซด เอ็กซ์ สิบ
มันมันไม่พอมือเหรอพี่ที่ขายอ่ะ
อ่ะ ตอนนั้นเหรอจริงๆแล้วมันก็พอนะแต่แบบ มันยังแบบเฟี้ยวๆอยู่อะ
อ๋อ
ทรงยังเฟี้ยวๆอยู่ตอนนั้นแต่พอตอนนี้อายุมันเยอะขึ้นแล้วมันก็เริ่มนิ่งๆแล้วแต่ตอนนั้นเฟี้ยวโอ้ยจะเปลี่ยนจะซื้อให้ได้
อ่าฮะ ใช่ใช่ผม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 เคยได้ยินอยู่
จะแต่งจะอะไรอย่างเงี้ย เออ
ผมเคยได้ยินอยู่ตอนนั้นนะว่าพี่ไปขับ แซด เอ็กซ์ สิบของใครมาสักคนนี่แหละแล้วพี่ติดใจพี่ก็เลยปล่อย
เออ ใช่
แซด เก้า ไปเลย
เออ
ผมจำได้พี่พูดให้ผมฟังอยู่ตอนนั้น
ใช่ใช่ขายแล้วก็จัดไส้สิมาเลยคันนี้วิ่งไปเท่าไหร่ละกี่หมื่นโลแล้วเนี่ย
ตอนตอนผมได้มามันหมื่นหกพี่
อ๋อครับ
ตอนนี้สามหมื่นแล้วครับ
อ๋อ
ปีกว่า
ปีกว่า
ใช่
ก็ประมาณนี้แหละปีหนึ่งก็วิ่งประมาณหมื่นห้า นะ
ใช่ประมาณหมื่นอ่ะเพราะว่าผม
ก็อืม
ส่วนมากก็ขับ กลางคืน ไปบางแสนไปทริปบ้างอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ว่าถามว่าใช้ชีวิตประจำไว้ชีวิตประจำวันไหมไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้ขนาดนั้น
เออ อ๋อ
ใช่ถ้าไปทำงานก็จะเป็นอีกคันเล็กคันหนึ่งไป
อ๋อครับอันนี้ก็เอาไว้เป็นของเล่น
ใช่ ใช่ครับเอาไว้แบบเบื่อเบื่อเงาๆ
อืมประมาณนั้น็
ก
คาร์บอนหุ้มเนอะ
ใช่ครับไปเป็นผ้าหุ้มอันนี้ผมไปสับสับกับพี่หมีขั้วโลก
อืม อืม
ใช่ มันเป็นงานสับก็คือเป็นงานผ้าแท้แต่ไม่ใช่เพียวคือเอาชิ้นเดิมไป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 หุ้มคาร์บอนแต่ว่าเราไปสับของเขาเราไม่ต้องรอไง
ครับ เข้าใจ ไปสับ เออเออเออ เออเออเข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับมันก็ราคาก็จะ drop ลงมา
ใช่ใช่กว่าพวกเพียวเออ
ครึ่งหนึ่งเลย
แล้วอย่างนี้คาร์บอนที่เมฆใส่ไปประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่
สวยมากเลย
ผม
พี่ว่าสีแดงแดงดำดำมันตัดคาร์บอนอย่างเงี้ยมันสวยดี
ใช่ครับก็เติมเรื่อยๆพี่ผมก็ไม่ไม่เคยรวมว่าเท่าไหร่เหมือนกัน
เหรอ เออแต่น่าน่าจะมี
ใช่ก็มีกำลังก็เติมไปทีละนิดทีละนิด
น่าจะมีเป็นหมื่น หมื่นกว่า
น่าจะถึงพี่น่าจะถึงถ้ารวมทั้งคันนะ
อืม
ใช่เพราะมันชิ้นถ้าเราไปไปสับเนี่ยตกชิ้นละสองพันกว่าๆ
ครับ
ไม่เกินสามถ้าไม่ใช่ชิ้นใหญ่
อืม
ใช่ครับ
ครับ อันนี้กันสะบัดเมฆมาใส่มาเอง เมฆไปใส่มาเอง
ใช่ครับ
ไฮเปอร์โปร
ได้มาได้มามือสองพร้อมขา
อ๋อ
ใช่ของรุ่นพี่
จัดมือสองมา
ใช่ครับผม
safe safe
safe safe ประหยัดไปเยอะ
ครับ เออ แต่งแนวประหยัดนะอันเนี้ย
ใช่ครับ
แต่หล่อ
ตามงบพี่
เออ ชิวเดิมมันไม่ใช่แบบนี้
มันจะแบนๆเรียบๆขึ้นไป
แล้วก็สูงสูงหน่อย
ใช่ครับ
สูงกว่านี้หน่อยไหม หรือว่าเท่าๆกัน
น่าจะ น่าจะเท่าเท่ากันนะพี่
อ๋อ
อันนี้ก็
ครับ
ได้มือสองมาเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้ชิวแบบ
เป็นชิวแต่งครับ
ชิวแต่งธรรมดา
ใช่ครับธรรมดาสโมก
smoke
ใช่ครับ
หล่อนะ
ใช่
พี่ว่าพี่ชอบข้างหน้ามันเนี่ยแหละ หน้ามันดูอวบๆดีเนาะ
ใช่ครับ
เออ
พอไปใส่คาร์บอนมา
อ๋อ เออว่ะ หล่อเลย อ๋อ เป็นแรปแรปไฟ
ใช่
สีดำๆ smoke smoke หน่อยเนาะ
ใช่ครับ
เออ ทำเองปะเนี่ย
อ่าเก้าเก้าแลบครับร้าน
อ๋อ ครับ ไฟเลี้ยวแต่ง
ใช่ครับไปแล้วแต่ง
อืม ให้มันดูเล็กลงหน่อย
เขาบอกว่าอันอันเดิมมันมันหักง่าย
อ๋อ
ใช่
เออ ใช่ แล้วพวกน็อตเนี่ย เมฆ
น็อตก็ใส่มานิดๆหน่อยๆครับให้พอสวยงาม
ไทเท ใช่ไหมหรือว่า
เป็นน็อตไดที่เป็นธรรมดานี่แหละครับ
อ๋อ ครับ
ตัวสามสิบบาท
ให้มันเป็นเป็นสีสีหน่อยก็สวยดี
ใช่ใช่ครับ
ครับ มีติดปีกด้วยว่ะ เมฆ ใช่ไหม
ปีกปีกอันนี้เป็นของ ซี บี อาร์ ห้าร้อยพี่
อ๋อ
ใช่
ถอดมา
ถอดมา
เออ
ไปโดของเพื่อนมาครับ
<laughs> มันดูเฟี้ยวดีเนาะ
ใช่ส่วนมากไม่ค่อยมีคนติดนะ
เออไม่ค่อยมีคนติดเนาะ
<laughs> มันก็ดูมันดูแบบใหญ่ๆขึ้นอ่ะด้านหน้า
แซดเก้า ติดปีกเนี่ย ใช่
นิดนึง
นิดนึง เป็นออกไปทาง Street Fighter เลยทีเนี้ยใช่ไหม
<laughs>
วี โฟร์ Street Fight วี
ใช่
โฟร์
แต่ว่ามีแผนจะเปลี่ยนเป็นตัวคาร์บอนอ่ะที่มันเป็นของอ่าที่หกห้าศูนย์เขาชอบใส่กันอ่ะที่เป็นสองสองชั้นอ่ะพี่
อ๋ออ๋อ อ๋อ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 ครับครับ
ใช่
มีอกด้วย
ใช่ครับหกล่างหกล่างนี่เอาไป wrap มานะพี่ ไป wrap ไป
อ๋อ
wrap เป็นสติกเกอร์หกดี
ครับ
ใช่ตอนแรก
สติกเกอร์ หกดี มันคืออะไรอะเมฆ
เป็นสติกเกอร์คาร์บอน หกดี หกมิติไป wrap มาเพราะว่าตอนแรกผมจะไปหุ้มคาร์บอนแหละแต่ว่ามันอยู่ข้างใต้ผมกลัวแบบเรา มีอกล่างแล้วไปขูดกับพวก อ่าลูกระนาดอะไรเอ่ยมันจะเป็นรอยไงผมก็เลยใส่อันนี้ไปดีกว่า
อ๋อ เออเออเออ ครับ
มันประหยัดด้วย
อืม ครับ
ใช่อันนี้ประหยัดพี่
เออ <laughs> เน้นประหยัดเน้นหล่อ <laughs> และไอเนี่ยที่ที่เกียร์เนี่ยเมฆ
อ๋อเป็นอันนี้เป็นตัวเสริมเสริมพักเท้าขึ้นมาพี่ให้มันเหมือนเกียร์โยง
อ๋อแต่แต่จริงๆมันคือเกียร์เดิมนะ
ประหยัดเหมือนเดิม มันเป็นมันเป็นใช่ครับเป็นเกียร์โยงเดิมใช่
เกียร์ไม่ไม่โยงเนี่ยเกียร์เดิม
ไม่ใช่ใช่มันเป็นเกียร์เดิมมันเป็นเกียร์เดิมใช่
เนาะ เออแล้วก็ไปใส่
ไปใส่ตัวต่อพักเท้าขึ้นมา
ยกให้มันดูซิ่งซิ่งหน่อย
ใช่ครับ
เวลาขี่มันก็แบบ เหมือนเท้าเรามาข้างหลังนิดนึงอ่ะ
อ่าใช่ใช่มันก็จะ
มันจะได้ดูสปอร์ตขึ้นเนาะ
แล้วบวกกับแฮนด์มันต่ำๆด้วย
เออเวลาขี่ก็ทรงหล่อเลย
แต่ว่าแต่ว่ามันมีข้อเสียเพราะว่ามันเนี่ยมันจะขูดกับตัวครอบอาร์มด้านหลัง
อ๋อ
เนี่ยเป็นรอยหมดเลย
เออใช่ใช่ใช่
มันเหมือนกับว่ามันมัน มันถ้าเป็นเกียร์โยงปกติอ่ะของแต่งทั่วไปอ่ะมันจะมันจะพ้นไงตรงนี้แต่ตรงนี้มันเสริมเมื่อปุ๊บมันไม่พ้น
อืม อืม อ๋อเออ
ใช่เพราะว่ามันติดมันติดกับไอ้ตัวกระทุ้งหลัง
อืมอืมอืมครับ
ไปขูดโดนใช่
โอ้โหแล้วแล้วเราใส่ไอ้นี่มาด้วยคาร์บอนมาด้วย
คาร์บอนด้วย
คาร์บอนครอบสวิงอาร์ม
ใช่
ของวูดเหรอ
ไม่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 ครับเป็นงานของพี่หมีคาร์บอนเหมือนกันครับ
อ๋อ อ๋อพี่หมีคาร์บอนทั้งคันเลยเด็
ทั้งคันเลยครับ
เออพี่ก็ลูกค้าเขาเหมือนกันพี่หมีคาร์บอนงานเขาดีเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ราคาดีด้วย
ไม่แพงพี่ไปสับใช่
ที่สำคัญ อืม
อ๋อโชคก็ ทำสีเออรินโอเลี้ยง
อ๋อ
โชคก็ไปทำสี
โอ้แต่งสไตล์คล้ายพี่เลยพี่ก็เน้นประหยัดเหมือนกันนะ
<laughs>
พี่ก็แต่งทำสีทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เวลาพี่ถ่ายลง YouTube คนมาแซวบอกรถลิเกนี่
โอเลี้ยง
เออมันมาหาว่ารถเราเป็นลิเกอีก
ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับผมใช่ครับ
เนาะแล้วแต่งบของแต่ละคน
ใช่
เออไปทำที่ไหนมาครับสีสวยดิ
อ่าพี่หมีเหมือนกันครับ
อ๋อพี่หมีก็มี
ใช่ครับสับเหมือนกันครับ
อ๋อไปสับเลยประมาณแปดร้อยมั้ง
ไม่แพง ผมได้มาพันเจ็ด
อ๋อ
ใช่
เออเออ
ผมได้มาพันเจ็ด
พี่ประเมินผิดไปตัว เอส อี ของปีนี้นี่ จริงๆแล้วเขาแถมพวกนี้มาให้เลยนะ พวกกันล้มเนี่ยเนาะอันเนี้ย
ใช่ใช่
อันนี้กันแข้ง
อันนี้พวก ใช่ไอ้พวกนี้เบิกศูนย์นี่แพงกันนะพี่
กันแข้ง ใช่ไหม
ใช่เป็นพลาสติกแบบเนี้ยแต่แต่แพงนะเห็นเขาพูดกันนะ
เออ ครับ เอออันนี้ก็แถมมาให้เราไม่ต้องไปใส่เองแล้วก็มีกาด
อ๋อกัดหม้อน้ำใช่เขาก็แถมมาให้
กาดมะน้ำใช่ เออติดมากับรถเลย
ถ้าเป็น เอส อี นะ
ถ้าเป็น เอส อี ถ้าธรรมดาก็อด ไม่มี
ไม่มีใช่
เนาะมันจะมีตัวธรรมดาด้วยเนาะ
ใช่ตัวสีดำตัวแรกเลยอ่ะจะเป็นตัวธรรมดา
เออสีดำสีเขียว
แล้วก็มี
พี่จำได้ท่อ อันนี้คอกี่นิ้วอะเมฆ
สองจุดห้า ครับพี่
อืม
slip-on สองจุดห้า
อ๋อ
ตัดแคทอะไร
แล้วก็ปลายดูยาวๆหน่อย
ใช่ใช่
เออแล้วดูปากมันใหญ่มากเลย เนาะ
ปากรู้สึกว่าจะจะ สามจุดห้า แล้วนะผมจะไม่ผิดนะ
เหรอ
ใช่
เออยางเนี่ยเมฆ
อ๋อยาง
ยางเมฆไปใส่ยางอะไรมาทำไมมันดู
อันนี้ เป็นมิชลินพี่ตัวนี้ ผมใส่ปกติมันต้องหน้าร้อยยี่หลังร้อยแปดไม่ก็ร้อยเก้าใช่ไหมแต่ผมยัดสองร้อย
เออ เออ ถึงว่ามันดูใหญ่แล้วรถมันดูสูงไง
ผมยัดสองร้อย
เออ พอรถมันดูสูงแล้วพอตั้ง
มันดูเต็ม
ตั้งขาตั้งแล้วมันก็เอียงหน่อย
มันดูเต็มนิดนึง
เออ ใช่ใช่แต่มันดูเต็มจริง
แต่ว่า ปัญหาการขับขี่มันก็มีนะ
มีไหม
มีนิดนึงเวลาเราเข้าโค้งอ่ะอ่ะขืนโค้งนิดนึง
อ๋อนี่ปัญหาของการยัดไซส์ยางเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ถ้าเป็น สองร้อยเดี๋ยวผมก็จะไปเปลี่ยนเป็นร้อยเก้านั่นแหละ
อ๋อไม่ค่อยโอเคใช่ไหมอย่างเงี้ย
มัน มันไม่โอเค มันสวยพี่แต่ว่ามันใช้งานลำบากนิดนึง
อ๋อ
ครับ
ไม่ถ้าถ้าแนะนำนี่ไม่แนะนำเนาะ ให้ยัดยัดโอเวอร์เกินไปอย่างเงี้ย
ไม่ ใช่ใช่ร้อยเก้ากำลังพอดีครับ
เนาะ
ร้อยเก้ากำลังพอดีพลิกโค้งง่ายอะไรง่ายเบาด้วย
อืม
อันนี้มันรู้สึกว่ามันหน่วงๆหนักๆเวลาเราขับ
เออเออใช่ใช่ใช่ถ้าขี่ทางตรงอะพี่ว่าพอได้อยู่
ใช่ใช่ถ้าตรงอ่ะพอได้ครับ
แต่ถ้าโค้งแล้วเนี่ยยากละ มันจะพลิกยากละมันใหญ่เกินไป
ใช่ครับ มันใหญ่เกินไป
ดูเกือบติดซุ้มล้อเลยเกือบเกือบติดบังโคลนเลย
<laughs>
เนาะ
ใช่
นิดเดียวเอง ดูดิมือยัดเข้าไปไม่ได้ละนิ้วยัดเข้าไม่ได้เลย โอเคพาดูคร่าวๆประมาณนี้
ใช่ครับ
เราคุยกันเรื่อง feel ดีกว่าอันนี้เรามาเหมือนประมาณว่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังมองมองรุ่นนี้อยู่เฉยๆว่าแบบ ให้เมฆมาแนะนำว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรหรือเปล่าแล้วก็ของแต่งที่เมฆมาก็คร่าวๆให้เป็นแนวทางแค่นั้นสำหรับเมฆก็ได้อยู่เนาะแนะนำเนาะรุ่นนี้
ใช่พี่มันมันงบไม่ได้สูง
เออ
ใช่แล้วก็การดาวน์การผ่อนก็ไม่ได้ไม่ได้หนัก
อันนี้ เออเออพี่ว่าจะถามหน่อยเผื่อแบบ ให้เป็นแนวทาง ผ่อนประมาณเท่าไหร่ดาวมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คันนี้จริงๆมันตอนนั้น Free Download ได้นะ
ครับ
แต่ผมไม่เอาใช่ผมก็เลย
อืม เพิ่มหน่อย
เพิ่มเป็นอ่าสี่หมื่น
ครับ
แล้วก็บวกประกันรถหายห้าพัน
อ๋อ
อันนั้นบังคับทำนะห้าพันนะจริงๆผมไม่ไม่ได้อยากได้นะแต่ว่าเขาบอกว่ากรุงศรีเขาบังคับทำใช่ครับก็เลยเป็นสี่หมื่นห้าแต่ยอดยอดเต็มเต็มมันสองแสนสามหมื่นเก้าพัน
อ๋อ อ๋อเป็นของกรุงศรีออโต้ ครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพันเพราะมือหนึ่งมันสี่สี่เอ้ยสี่แสนสามมือหนึ่งอะเนาะ
ใช่ ก็
มา
ประมาณนั้นพี่ประมาณนั้นใช่
สี่แสนสามหมื่นเก้าพันอะไรประมาณนี้แหละ
ถ้าเป็นตัว เอส อี นะ
ตัว เอสอีใช่
แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะ drop ลงมานิดนึง
สามแสนเก้า
น่าจะใช่นะใช่
เออประมาณนั้นประมาณนั้นถ้าพี่จำไม่ผิด
ตอนนี้ก็ดาวไปสี่หมื่น
ครับ
อ่าผ่อนเดือน ห้าพันห้าพันแปด
ครับ
จริงๆมันห้าพันห้าพันสี่แต่ว่ามันบวกประกันประกันตัวเราอีกสี่ร้อยอ่ะ
ครับ ประกัน อ๋อเข้าใจ
ใช่
ประกันเนี้ยดีนะเผื่อว่า ไม่ให้เดือดร้อนคนข้างหลัง
อ่า
สมมุติว่าเราเกิดอุบัติเหตุ ทุกพลภาพหรือว่าเสียชีวิตไปเนี่ยเขาเอาเงินประกันตรงนั้นอะมาปิดรถเราจะได้ไม่เป็นภาระให้กับลูกหลานประมาณนั้นเออ
ติดรถ ใช่ จริงๆควรทำนะครับเพราะว่าเราขับรถเราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นใช่ปะ
จริงๆควรทำดีดี โอ้โหแล้ว มอไซค์บิ๊กไบค์ด้วย
ใช่ครับ
เนาะ
แต่ถามว่ามันก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะมีสติไว้ก่อนไม่ต้องขับกันนะเมื่อก่อนผมก็ขับรถเร็วนะแต่พอมา
เออ ครับ ครับ
เราแบบเอออายุเยอะขึ้นนิดนึงมันก็จะ
เออเออ
ไปอีกแบบหนึ่ง
ความคิดมันเปลี่ยนนะเหมือนพี่แหละ
ใช่ครับ มันก็เร็วแหละพี่มันก็เร็วเป็นบางเวลาบางจังหวะที่แบบโล่งๆหน่อย
ดู ดูที่โล่งๆชัวร์ๆดีกว่า
ไม่มียูเทิร์นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขตชุมชนอะไรอย่างงี้อย่า
ก็ไม่ควรขับเร็ว
เนาะอันนี้เราก็แนะนำฝากพี่ๆที่ขี่บิ๊กไบค์ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
อันตรายอันนี้
อันตราย
อันนี้ไม่ได้บูลลี่หรืออะไรนะอันนี้เราก็หัวอกเดียวกันแต่ว่านึกถึงความปลอดภัยของผู้อื่นดีกว่าแต่พอดีพอดีแต่ว่าไปถนนโล่งๆต่างจังหวัดนี่ก็
ใช่ พอดีพอดี ซัดเลยใช่
จัดเลยแต่ก็ระวังด้วยหมาตัดหน้าอะไรอย่างเงี้ย
หมาตัดหน้าไม่ว่ายูเทิร์น
เออ
ยูเทิร์นเนี่ยน่ากลัว
โอ้ย อุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะนะยูเทิร์นนะน่ากลัวถ้าเห็นยูเทิร์นนะยกหน่อยก็ดี
ยูเทิร์นใช่ ใช่ครับ
ยกหน่อยก็ดี เอ้ยเดี๋ยวพี่ขอลองนั่งนึกถึง feel เก่าๆหน่อยดิ
ได้พี่
เอ้ย
ได้เลยครับ
เอ้ยลองลองขออนุญาตลองคร่อมหน่อย อันนี้ผมสูง ร้อยร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบประมาณพี่สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบ
ผมผมร้อยแปดสิบ
โอ้
ผมผมขานี่คือเต็มเต็มเต็มพื้นเลย
เต็มพื้นเข่างอเลย
ใช่
พี่ประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบเอ็ดก็
เพราะรถมันรถมันต่ำอยู่แล้วอะ
รถมันต่ำอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นยางเดิมนี่อาจพี่อาจจะเต็มเต็มเท้า
อาจอาจจะก็ได้
แต่ว่า เออแต่อันนี้เมฆไป up size ยางมา
ใช่
มันเป็นยางสองร้อยมันก็สูงขึ้นมาหน่อย
เน้นนิดนึงพี่เพราะว่ามันยังเป็นมันเป็นยางทับห้าห้าไม่ใช่หกสิบ
นิดนึง ครับ แต่พี่
ถ้าหกสิบอาจจะสูง
พี่ว่าอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราควบคุมง่ายในเวลารถติด
ใช่ครับ
เวลาแบบรถเยอะๆรถติดในเมืองเนาะ
ใช่
ถ้ามันใหญ่กว่านี้นะสูงกว่านี้มันจะขี่ยากนิดนึงนะเพื่อนๆอันนี้ผมแนะนำเลยผมลองมาแล้ว ผมว่าแบบ บางทีขี่ในเมืองในกรุงเทพอย่างเงี้ย รถที่ naked แล้วไซส์ไม่ใหญ่มากอะ เราต้องไม่สูงมาก อันนี้อันนี้แล้วแต่สรีระของแต่ละคนแต่ถ้าสำหรับพี่อะ
ใช่ใช่ใช่
พี่พี่ว่าขี่รถไม่สูงมากอะขี่มันกว่า แล้วขี่ในเมืองนะแต่ถ้าออกออกไกลๆอะ
มันมันคล่องกว่า
เออ แต่ถ้าออกไกลๆก็รถสูงๆอะได้อยู่
เวลา ถ้ามันรถมันสูงเกินข้อเสียคือเวลาเราจะเลี้ยวเงี้ย
เออ
มันจะล้มแปะบ่อย
ใช่
ใช่ครับ
มันมาปุ๊บมันหักมาติดไง
ใช่แล้วแล้วขาเราไม่ถึงอ่ะเออ
เหมือนมันมันมันจะติดห่าง <laughs> เออแล้วแทะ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 ก็แปะเลยใช่
เราล้มแปะบ่อย เห็นไหมพอใส่เสริมพักเท้าปุ๊บมันจะแบบว่าขึ้นไปด้านหลังนิดนึง
เออเออใช่ใช่ใช่เท้ามันจะออกไปข้างหลังนิดนึง
ใช่
ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นโอ้ยถังน้ำมันมันใหญ่นะ ถังเนี้ยมันไม่ได้เล็กนะ
ใช่ครับ
ใหญ่อยู่ โอ้โห สตาร์ทนิ่มๆดีจังเลย ไม่ต้องรอนานกด
ชุดเดียว
กดชึ่งเดียว
ใช่
ถ้าอย่างพวก แซด เอ็กซ์ สิบ แล้วกดแช่นานหน่อย
ใช่ใช่อันนั้น
สองสามวิ
มันกว่ามันได้อารมณ์กว่า
<laughs> อะไร
กว่าจะติดอ่ะมันเหมือนรถแข่งไงพี่
อ๋อ อ๋อเออเออใช่ใช่
ใช่มันได้อารมณ์กว่า
แต่อันนี้มันชึบเดียวติดอะ เบิ้ลนิดนึง
ได้ครับ
อย่างเด็ดเลยว่ะ เอาเรื่องอยู่เนาะ
เอาเรื่องพี่เอาเรื่อง
ถ้ารอบสูงอะเนาะ
ใช่ครับ
โหกลิ่นน้ำมันแบบตีขึ้นมาเลยอะกลิ่นเนี้ยกลิ่นแบบกลิ่นน้ำมันเลย
<laughs>
โอ้นี่คันเร่งสายนะ
คันเร่งสายครับ
โอ้แต่แต่มันติดมือดีจังเลยเนาะ
อ่ะใช่
ติดมือเนาะ ดูดิ โอ้โหติดมือว่ะ แจ๋วแจ๋วเออ
อารมณ์เดิมๆกลับมาเลย
อารมณ์เดิมๆกลับมาเลย <laughs> แต่ถ้ามันก็นึกถึงได้อย่างเดียวแหละเมฆแต่แต่จะกลับมาพี่พี่ไม่ค่อยแบบขี่รถเดิมๆหมายถึงว่ารุ่นเดิมนะ
อ๋อ
เออแต่ถ้าจะซื้อก็เปลี่ยนรุ่นไปเรื่อยมันเหมือนให้เราได้ลองรุ่นใหม่ๆด้วย
ลองใช่ใช่
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ